สวัสดีครับ สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ตั้งแต่ขนาดเล็กที่สุดอย่างแบคทีเรียที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องจึงจะมองเห็น ไปจนถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่างช้าง ล้วนประกอบด้วยชีวโมเลกุล 4 กลุ่มหลัก คือ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน กรดนิวคลีอิก ลิพิด ซึ่งคอยทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบต่างๆ และทำงานประสานกันในร่างกายสิ่งมีชีวิตนั้นๆ ในวิดีโอนี้จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับชีวโมเลกุลทั้ง 4 ตัวนั้น คาร์โบไฮเดรตประกอบด้วย น้ำตาลและโพลิเมอร์ของน้ำตาล โดยโพลิเมอร์จะหมายถึง ชิ้นส่วนย่อยจำนวนมากที่มารวมตัวกัน และจัดเรียงตัวกันเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ น้ำตาล หรือ sugar มีที่มาจากภาษากรีกว่าแซคคาซึ่งน้ำตาลอาจจะมาแบบเดี่ยวๆ เรียกว่าโมโนแซกคาไรด์หรือมีน้ำตาล 2 โมเลกุลต่อกันเรียกว่า disaccharide และถ้ามีจำนวนมากกว่านี้ต่อกันเป็นโมเลกุลใหญ่ จะเรียกว่าโพลีแซกคาไรด์เป็นต้น โมเลกุลสำคัญของคาร์โบไฮเดรต ในชีวิตประจำวันหลายคนคงเคยได้ยินคำว่า glucose ฟรุกโตส และ galactose สารตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นโมโนแซกคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง โดยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลูโคส นับว่าสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมาก เพราะเป็นโมเลกุลที่ให้พลังงานเป็นหลัก และยังเป็นองค์ประกอบในการสร้างสารอินทรีย์ต่างๆที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตอีกด้วย เช่น กรดอะมิโน และกรดไขมันเป็นต้น นอกจากนี้ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่ร่างกายยังไม่นำไปใช้ จะรวมตัวกันเกิดเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ หรือ disaccharide เช่น น้ำตาลมอลโตส เกิดจากการรวมตัวกันของน้ำตาลกลูโคส 2 โมเลกุล ส่วนน้ำตาลที่ใช้ในการปรุงอาหารในชีวิตประจำวันเรียกว่าซูโครส เกิดจากการรวมตัวกันของน้ำตาลกลูโคสกับฟรุกโตส ขณะที่น้ำตาลในนม จะเป็นแลคโตส เกิดจากการรวมตัวกันของกลูโคสกับ galactose เป็นต้น หากมีน้ำตาลต่อกันมากกว่านี้จะเรียกรวมๆว่าโพลีแซกคาไรด์ซึ่งอาจมีน้ำตาลหรือโมโนแซกคาไรด์ถึงพันโมเลกุลได้ จัดเป็นแหล่งสะสมอาหาร พลังงาน และบางชนิดเป็นโครงสร้างที่ให้ความแข็งแรงกับเซลล์สิ่งมีชีวิตด้วย โพลีแซกคาไรด์ชนิดที่ทำหน้าที่เป็นแหล่งสะสมพลังงานให้กับเซลล์ได้แก่ แป้งหรือ starch ในพืช ซึ่งประกอบด้วยกลูโคสต่อกันหลายโมเลกุล เช่นเดียวกับ glycogen ในสัตว์ ซึ่งประกอบด้วยกลูโคสหลายโมเลกุลต่อกันเช่นกัน เพียงแต่มีรูปร่างและการจัดเรียงตัวที่แตกต่างกันออกไป โดยในมนุษย์และสัตว์มีกระดูกสันหลัง จะสะสม glycogen ไว้ที่ตับและกล้ามเนื้อ ซึ่งจะอยู่ได้ไม่นานแค่วันเดียวก็หมด เราจึงต้องรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตทุกวัน เพื่อให้มีการย่อยและการนำกลูโคสไปใช้ ได้อย่างเพียงพอ ปัจจุบัน การลดน้ำหนักแบบงดรับประทานคาร์โบไฮเดรตมากไป จึงส่งผลทำให้ร่างกายรู้สึกเหนื่อยง่ายและอ่อนเพลียได้ ในส่วนของโพลีแซกคาไรด์ที่ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของเซลล์ เช่น เซลลูโลสในเซลล์พืช ที่ทำหน้าที่เป็นผนังเซลล์ ซึ่งประกอบด้วยกลูโคสเรียงต่อกันเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับแป้ง แต่จะมีการจัดเรียงตัวที่แตกต่างกัน ช่วยให้พืชมีความแข็งแรง ในคนเราไม่สามารถย่อยเซลลูโลสเป็นกลูโคสได้ ขณะที่สัตว์เคี้ยวเอื้อง สามารถทำได้ จึงเป็นอาหารหลักของพวกมันเพื่อใช้ในการให้พลังงานในการดำรงชีวิต โพลิแซกคาไรด์อีกชนิดหนึ่งคือไคติน เป็นองค์ประกอบหลักของผิวหรือเปลือกของสัตว์พวกแมลง กุ้ง แมงมุม เป็นต้น ประกอบด้วยกลูโคสเรียงต่อกันหลายโมเลกุลเช่นกัน โดยจะมีชิ้นส่วนของโปรตีนเกาะอยู่ ทำให้มีความแข็งแรงกว่าโพลีแซกคาไรด์ทั่วๆไป ลิปิด อีกหนึ่งชีวโมเลกุลของสิ่งมีชีวิตที่มีคุณสมบัติเด่นคือ กลัวน้ำหรือไม่รวมตัวกับน้ำ ในบทความนี้จะพูดถึงลิปิด 3 ชนิด ที่มีความสำคัญหลักๆ คือ ไขมัน ฟอสโฟลิปิด และสเตียรอยด์ ไขมัน ประกอบด้วยโมเลกุลย่อยๆ 2 ชนิดหลักๆ คือ กรดไขมัน และกลีเซอรอล โดยเกิดจากกรดไขมัน 3 โมเลกุลต่อกับกลีเซอรอล 1 โมเลกุล จึงสามารถเรียกชื่อของไขมันอีกชื่อหนึ่งได้ คือไตรกลีเซอไรด์นั่นเอง ซึ่งไขมันจะมีคุณสมบัติไม่รวมตัวกับน้ำ ดังที่เห็นน้ำมันพืชที่ใช้ในการประกอบอาหาร จะแยกชั้นกับน้ำอย่างชัดเจน เมื่อพูดถึงไขมัน หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าไขมันอิ่มตัว กับไขมันไม่อิ่มตัว และรูปแบบของความแตกต่างของชนิดไขมันทั้งสองนี้คือ การมีพันธะคู่เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งพันธะ ในสายของกรดไขมันที่ต่ออยู่กับกลีเซอรอล จึงเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัว ซึ่งจะไม่เกิดกับไขมันอิ่มตัวนั่นเอง ปัจจุบันน้ำมันที่ใช้ในการประกอบอาหารล้วนแต่มีไขมันทั้งสองชนิด ต่างกันแค่สัดส่วนมากน้อยของแต่ละชนิดเท่านั้น ซึ่งการได้รับและสะสมในร่างกายมากเกินไปจะส่งผลเสียทั้งสิ้น เช่นไขมันอิ่มตัวที่สะสมในเส้นเลือดมากไป ทำให้เกิดโรคทางระบบไหลเวียนเลือดได้ ขณะที่ไขมันไม่อิ่มตัว จะแบ่งได้อีกสองชนิดคือไขมันแบบซิสและแบบทรานส์ ซึ่งพบว่าไขมันอิ่มตัวแบบทรานส์ในผลิตภัณฑ์อาหารหลายชนิด เป็นสาเหตุให้เกิดโรคหัวใจได้ หลายประเทศจึงมีการระงับสินค้าที่มีไขมันประเภทนี้อยู่ ในส่วนของหน้าที่ของไขมันคือสะสมพลังงาน โดยเฉพาะในสัตว์ ใช้ในการสะสมพลังงานไว้ใช้ในระยะยาว เพื่อสามารถดึงออกมาใช้ในเวลาจำเป็น เมื่อขาดการได้รับพลังงานหลักจากคาร์โบไฮเดรต ซึ่งไขมันจะพบตามอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย และยังช่วยป้องกันการสูญเสียความร้อนได้อีกด้วย โดยจะพบมากในชั้นใต้ผิวหนังของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในที่หนาวจัด ฟอสโฟลิปิด เป็นส่วนประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์ของสิ่งมีชีวิต มีองค์ประกอบคล้ายไขมัน ต่างกันแค่ในไขมัน กลีเซอรอลจะจับกับกรดไขมันถึง 3 โมเลกุล ขณะที่ฟอสโฟลิปิด จะมีกลุ่มฟอสเฟตมาต่อแทนกรดไขมันตัวที่ 3 โดยตัวฟอสเฟตนี้ทำให้ฟอสโฟลิปิดมีทั้งส่วนที่กลัวน้ำและชอบน้ำ โดยจะเกิดการรวมตัวกันเป็น 2 ชั้น เรียกว่าฟอสโฟลิปิดไบเลเยอร์ ซึ่งช่วยในการแยกเซลล์แต่ละเซลล์ออกจากกัน ทำให้เซลล์เกิดการทำงานแยกกันและประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โมเลกุลลิปิดที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งคือสเตียรอยด์ มีโครงสร้างหลักเป็นวงแหวนคาร์บอน 4 วง สเตียรอยด์แต่ละชนิด จะมีความแตกต่างที่กลุ่มโมเลกุลที่มาต่อกับวงแหวนนี้ ตัวอย่างเช่น คอเลสเตอรอล เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ และเป็นสารเริ่มต้นในการสังเคราะห์สเตียรอยด์ตัวอื่นเช่น ฮอร์โมนเพศ เทสโทสเตอโรน เป็นต้น โดยคอเลสเตอรอลสามารถผลิตขึ้นได้ที่ตับ และได้รับจากอาหาร การดำรงชีวิตและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายสิ่งมีชีวิต ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับโปรตีนทั้งสิ้น โปรตีนมาจากภาษากรีกว่า โปรติออส แปลว่ามาเป็นอย่างแรก หรือลำดับแรก โดยโปรตีนถือว่าเป็นโมเลกุลพื้นฐาน และส่วนใหญ่ในเซลล์สิ่งมีชีวิต มีหน้าที่หลากหลายตามแต่ละชนิดของโปรตีน เช่น การเร่งปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์ ป้องกันเชื้อโรค เก็บสะสม ขนส่ง ติดต่อสื่อสาร ตอบสนอง ช่วยในการเคลื่อนที่ และเป็นโครงสร้างของเซลล์ เป็นต้น ในส่วนของกรดอะมิโนที่เซลล์ใช้ในการสร้างโปรตีนแต่ละชนิด มีกรดอะมิโนทั้งหมด 20 ชนิด โดยมีรูปแบบของโครงสร้างคล้ายกัน โดยประกอบด้วย หมู่อะมิโนกับหมู่คาร์บอกซิล ต่างกันเพียงแค่หมู่ R หรือ side chain ที่ใช้ในการแยกอะมิโนแต่ละชนิด และคุณสมบัติของอะมิโนที่แตกต่างกัน โปรตีนเกิดจากการรวมตัวกันของกรดอะมิโนด้วยพันธะเพปไทด์ เป็นสายเรียกว่าโพลีเพปไทด์ โดยโปรตีนสามารถเกิดจากสายโพลีเพปไทด์เพียงหนึ่งสาย หรือบางชนิดอาจมีมากกว่าหนึ่งสายรวมตัวกัน ทำให้เกิดโปรตีนแต่ละชนิดแตกต่างกันออกไป แม้ว่าโปรตีนขนาดเล็กที่สุดจะประกอบด้วยสายโพลีเพปไทด์เพียงสายเดียว แต่การที่สามารถทำหน้าที่ต่างๆในเซลล์ได้นั้น จำเป็นจะต้องมีรูปร่างลักษณะที่จำเพาะ และบางชนิดจำเป็นต้องมีการรวมตัวกันหลายๆโพลีเพปไทด์ด้วย เช่นโปรตีนบางชนิด อาจมีลักษณะเป็นทรงกลมเรียกว่าโกลบูลาร์โปรตีน บางชนิดอาจมีลักษณะเป็นเส้นสาย เหมือนตาข่ายเรียกว่าไฟบรัสโปรตีน เป็นต้น เพราะการทำงานและการทำหน้าที่ของโปรตีนจะขึ้นอยู่กับการจดจำและการเข้าไปเกาะกับโมเลกุลอื่นอย่างจำเพาะ อย่างเช่น โปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอย่างแอนติบอดีจำเป็นจะต้องมีการสร้างรูปร่างที่จำเพาะกับเชื้อโรค เพื่อให้จับและทำลายเชื้อโรคนั้นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราสามารถแบ่งโปรตีนได้ถึง 4 ระดับตามความซับซ้อนของโครงสร้าง และการจัดเรียงตัวของสายโพลีเพปไทด์ ได้แก่ โครงสร้างลำดับที่ 1 Primary Structure โครงสร้างลำดับที่ 2 Secondary Structure โครงสร้างลำดับที่ 3 Tertiary Structure และโครงสร้างลำดับที่ 4 Quaternary Structure โดยโครงสร้างลำดับที่ 1 หรือ Primary Structure จะเป็นเพียงสายโพลีเพปไทด์สายเดี่ยวเป็นเส้นยาวธรรมดา โครงสร้างลำดับที่ 2 หรือ Secondary Structure ประกอบด้วยสายโพลีเพปไทด์เพียงสายเดียวเช่นกัน แต่จะมีความซับซ้อนกว่าคือ สายโพลีเพปไทด์จะมีการบิดเป็นเกลียว เช่น อัลฟาเฮลิก หรือพับเป็นแผ่น เช่น เบต้าชีต เป็นต้น ซึ่งเกิดจากการเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างหมู่อะมิโนกับหมู่คาร์บอกซิล ภายในสายโพลีเพปไทด์สายเดียวนี้ โครงสร้างลำดับที่ 3 จะประกอบด้วยโพลีเพปไทด์เพียงสายเดียวเช่นกัน แต่สายโพลีเพปไทด์จะมีรูปร่างได้หลายแบบบนสายเดียวนี้ นอกจากพันธะไฮโดรเจนแล้ว จะมีการเกิดพันธะหลายแบบระหว่างหมู่ R ซึ่งเป็นหมู่ที่ทำให้กรดอะมิโนแต่ละชนิดแตกต่างกัน เช่น การเกิดพันธะหมู่ซัลไฟไฮดริลของกรดอะมิโนซิสเทอีน เรียกว่าไดซัลไฟด์บริดจ์เป็นต้น โครงสร้างลำดับที่ 4 เกิดจากการรวมตัวกันของสายโพลีเพปไทด์มากกว่า 1 สาย เช่น คอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนเส้นใยที่เกิดจากการรวมกันของสายโพลีเพปไทด์แบบเกลียว 3 สายเรียงซ้อนกัน ทำให้มีลักษณะเป็นเกลียวขนาดใหญ่ช่วยให้ความแข็งแรง คอลลาเจนจะเป็นองค์ประกอบของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันในกระดูก ผิวหนัง และส่วนอื่นๆของร่างกายอีกมากมาย หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือฮีโมโกลบิน โกลบูลาร์โปรตีนในเม็ดเลือดแดง ที่ช่วยในการขนส่งออกซิเจนในร่างกาย เกิดจากการรวมกลุ่มของสายโพลีเพปไทด์ถึง 4 สายเป็นต้น อย่างไรก็ตาม โครงสร้างต่างๆของโปรตีนแต่ละชนิด สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในขณะนั้นด้วย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวจะทำให้โปรตีนเสียสภาพไปจากปกติ ทำให้ไม่สามารถทำงานได้ อย่างที่เราเห็นในไข่ขาว ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญ จากลักษณะเมือกใสเมื่อได้รับความร้อน จะกลายเป็นไข่ขาวขุ่นเป็นต้น กรดนิวคลีอิก เมื่อพิจารณาโมเลกุลโปรตีน ที่เป็นส่วนประกอบหลักๆของเซลล์สิ่งมีชีวิตแล้ว จะทราบว่าเกิดจากโพลีเพปไทด์และโพลีเพปไทด์เกิดจากการจัดเรียงตัวกันของกรดอะมิโน แล้วกรดอะมิโนเกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งที่เป็นตัวกำหนดว่ากรดอะมิโนจะเป็นชนิดใดนั้น มีที่มาจากตัวกำหนดลักษณะพันธุกรรมคือยีน ซึ่งยีนประกอบด้วย DNA DNA ย่อมาจาก ดีออกซีไรโบนิวคลีอิกแอซิด ที่เป็นกรดนิวคลีอิกอีกชนิดหนึ่งนั่นเอง โดยกรดนิวคลีอิกนี้จัดเป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากการเรียงต่อกันของนิวคลีโอไทด์ หน้าที่ของกรดนิวคลีอิก หน้าที่หลักของกรดนิวคลีอิกในสิ่งมีชีวิตคือ เป็นตัวกำหนดการแสดงออกของยีนหรือลักษณะทางพันธุกรรม และยังสามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปยังลูกหลานได้อีกด้วย โดย DNA สามารถเพิ่มจำนวนได้ด้วยตัวมันเอง และยังทำให้เกิด RNA ชนิดต่างๆ RNA ย่อมาจาก ไรโบนิวคลีอิกแอซิด ซึ่งทำหน้าที่หลักในการสังเคราะห์กรดอะมิโนนั่นเอง DNA หนึ่งสายที่อยู่ภายในเซลล์แต่ละเซลล์ของเรานั้น ปกติจะแพ็คตัวแน่นเป็นหนึ่งโครโมโซม ซึ่งจะบรรจุยีนเป็นร้อยหรือมากกว่าที่จะกำหนดลักษณะต่างๆของเราไว้ ซึ่งในเซลล์ร่างกายปกติของเรานั้น จะมี DNA ถึง 46 สาย หรือ 46 โครโมโซมนั่นเอง อย่างไรก็ตาม DNA ไม่ได้ทำให้เกิดลักษณะต่างๆโดยตรง จำเป็นจะต้องส่งผ่านข้อมูลหรือถอดรหัสผ่านทาง RNA เรียกว่า Messenger RNA แล้วไปแปลรหัสทางพันธุกรรมเป็นโปรตีนต่อไป ซึ่งโปรตีนนี้เองที่เกี่ยวข้องกับการทำให้เกิดลักษณะต่างๆ และการทำงานของสิ่งมีชีวิต โดยตรงตามที่ DNA ต้องการ กรดนิวคลีอิก เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากการเรียงตัวกันของโมโนเมอร์คือนิวคลีโอไทด์ โดยนิวคลีโอไทด์ประกอบด้วยน้ำตาลเพนโทส 1 โมเลกุล เบสที่มีไนโตรเจนเกาะ หรือไนโตรเจนัสเบส 1 โมเลกุล และหมู่ฟอสเฟต 1-3 โมเลกุล นิวคลีโอไทด์ในสายโพลีนิวคลีโอไทด์ชนิดที่เป็น DNA จะมี 4 ชนิด แบ่งตามหมู่เบสที่มีไนโตรเจนเกาะอยู่คืออะดีนีน ไซโตซีน กัวนีน และไทมีน ซึ่งใน RNA จะไม่มีไทมีน แต่จะมียูราซิลแทน นอกจากนี้น้ำตาลเพนโทสที่เป็นองค์ประกอบของ DNA และ RNA ยังต่างกันด้วย คือ DNA จะเป็นน้ำตาลดีออกซีไรโบส ขณะที่ RNA จะเป็นน้ำตาลไรโบส เป็นต้น เพราะฉะนั้นการเกิดสายโพลีนิวคลีโอไทด์จะเป็นการเรียงต่อกันของนิวคลีโอไทด์ทั้ง 4 ชนิดนี้ สลับกันไปหรืออาจจะซ้ำกันก็ได้ เป็นเหมือนรหัส โดยใช้ตัวย่อของเบสที่ต่างกันนี้ เขียนแสดงการจัดเรียงตัวของนิวคลีโอไทด์ในสาย DNA หรือ RNA นั่นเอง โครงสร้างของโมเลกุล DNA และ RNA DNA จะเกิดจากสายโพลีนิวคลีโอไทด์สองสายเป็นเกลียวคู่ หรือดับเบิลเฮลิกซ์ เรียงสลับหัวหางเหมือนภาพสะท้อนซึ่งกันและกัน เรียกว่าแอนติพาราเรล โดยทั้งสองสายจะยึดกันด้วยพันธะไฮโดรเจน ระหว่างหมู่เบสของแต่ละสาย ขณะที่ RNA จะเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์สายเดี่ยว อย่างไรก็ตาม RNA บางชนิด จะมีการเกิดพันธะไฮโดรเจนขึ้น ภายในสายทำให้มีรูปร่างบิดงอ เช่น ทรานสเฟอร์ RNA หรือ tRNA เป็นอีกหนึ่งโมเลกุลที่ทำหน้าที่ร่วมกับ mRNA ที่ช่วยในการสังเคราะห์โปรตีนนั่นเอง